สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้ให้มีราคาก่อนเนาะ
ครับ
คือตอนนี้ขายไม่ได้จริงๆนะผู้ชมครับขนาดว่าพ่อค้านี่สายตานี่ได้กำไรแล้วเนาะ
ขายไม่ได้ เออเออ
ยังเจอสายตาขาดทุนเนาะ
ยังเจอ ขาดทุนนะ
ซื้อมาหมื่นห้าไปตลาดให้หมื่นสาม
ครับ
ขาดทุนไปสองพัน
ขาดทุนไปสองพัน
ยังไม่รวมค่าน้ำมันเนาะ
ค่าน้ำมัน
ค่าเวลา
ครับ
ค่าข้าว
ครับผม
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
สอง
สอง ถ้ามองเนาะ ถ้าซื้อวัวสาววัวท้อง
ครับ ครับ
วัวมีลูกติดมาคุณตาจะเอาอะไรทีนี้
เอาลูกติดมาเลย
เอาลูกติดมา
ครับ
ไม่เอาแล้ววัวสาว
เออ
ทำไมครับคุณตา
มันยากได้ลูกเลย
อืม
มันนาน
มันเสียเวลานาน
เสียเวลาครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านน้องเสือครับ
ตำบล
หมู่ตำบลศรีสุขหมู่แปดครับ
อำเภอ
อำเภอสำโรงทาบ
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
คุณตาชื่ออะไรครับ
นายโสมนินไทยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
ครับ ครับ
คุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ยสะสมมาตั้ง สิบกว่าปีแล้วมั้ง
สิบกว่าปีแล้ว
ครับก็ขายไปเรื่อย
คือเลี้ยงมาตลอด
ๆครับเลี้ยงพ่อนี่ก็
เริ่มต้นนี่เลี้ยงวัวอะไรครับ
ว่าพื้นบ้านนะ
วัวพื้นบ้าน
ครับ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์
ครับคอยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
อันนี้พอใช้ได้ก็เอาไว้
ครับผม
อันไหน
เริ่มต้นวัวไทยบ้านนี่เลี้ยงง่ายไหมคุณตา
เรียกง่ายครับ
ง่ายยังไงครับ
มันไม่ได้ดูแลพอเท่าไหร่นะพื้นบ้านนะ มันธรรมชาติ
ธรรมชาติจริงๆ
ครับ
ไม่ได้กินอาหารเสริมไม่อะไรเลย
อาหารอาหารเสริมอะไรไม่ได้เลยครับ
ผสมกับธรรมชาติเลย
ครับ
อืมซื้อมาเท่าไหร่ครับ
อันนี้นะแต่ก่อนก็สองหมื่นห้าเอง
สองหมื่นห้า
ครับ
ตอนนั้นราคาวัวเป็นยังไงครับ
มันก็ขึ้นหน่อยละแต่
ขึ้นหน่อย
ครับมันขึ้นแต่นี้มันนานแล้วเนาะก็
<laughs> ครับผม
ปกตินะ
อืมทำไมคุณตาถึงซื้อวัวลักษณะนี้มาเป็นวัวแม่พันธุ์ครับ
ก็แต่ก่อนยังไม่ออก อันนี้เอาตัวเล็กๆกับแม่สาวอ่ะลูกมันเอามาแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ครับผม คือซื้อตอนนั้นมาซื้อวัวแม่สาว
ครับแม่สาว
ราคาสองหมื่นกว่าบาท
ครับ
ใช้เวลากี่ปีถึงได้ลูกครับคุณตา
สามปีอ่ะ
สามปี
ครับยัง <laughs> ต้องเป็นเล็กๆอ่ะ อันนี้มันเออครับต้อง
โอ้ซื้อมาเล็กๆเลย ฉะนั้นผมว่าแพงนะถ้างั้นนะ
แพงละมันยังเขาอะไรยังไม่ออกเลยนะ
อ๋อ ซื้อมาตอนวัวมีราคาด้วย
ครับช่วงนั้น
ซื้อมาวัวสาวด้วย
วัวสาว
ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
สอง
สอง ถ้ามองเนาะ ถ้าซื้อวัวสาววัวท้อง
ครับ ครับ
วัวมีลูกติดมาคุณตาจะเอาอะไรทีนี้
เอาลูกติดมาเลย
เอาลูกติดมา
ครับ
ไม่เอาแล้ววัวสาว
เออ
ทำไมครับคุณตา
มันยากได้ลูกเลย
อืม
มันนาน
มันเสียเวลานาน
เสียเวลาครับ
ครับผม คุณตาครับ ราคาวัวถูกมากๆเลยนี่ รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงก็ทำใจอย่างนั้นล่ะ <laughs> ก็เคยเลี้ยงเนาะ
ทำใจ
ก็เลี้ยงไปอย่างนั้นล่ะ มีราคาก็พอได้บ้าง
ครับผม
ไม่มีก็ไม่รู้จะทำไง
ก็รับสภาพ
ครับรับสภาพ
เราไม่ได้ว่าเราขายได้ถูกคนเดียวเนาะ
ครับ
คนอื่นก็ขายได้ถูกทั้งหมดเลยเนาะ
จะได้ ในแต่ว่าจะได้เลี้ยง นาเนาะทำนาบ้างก็
ครับผม
อาชีพเสริมเลี้ยงหมูบ้าง
อืม
หมูก็เลี้ยงไป
ครับผม แสดงว่าต่อให้วัวราคาถูกหรือขึ้นแค่ไหนก็ไม่เป็นไร
ครับ
เราก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิม
เออเลี้ยงเหมือนเดิม
อืม แล้วคุณตาได้ให้วัวกินพวกหัวอาหารบ้างไหมครับ
ก็ถ้ามีก็ให้มันกินบ้าง
ถ้ามีใช่ไหม
ครับถ้ามี
น่าจะนานเลย <laughs> อ๋อ
<laughs> นั่นละนะ
ครับผม อันไหนคือวัวเริ่มต้นของคุณตาครับ
นี่ครับ
คุณตาครับ คุณตาเลือกแม่พันธุ์วัวยังไงบ้างครับ
อยากได้อันสวยๆนะแต่มันไม่มีเงินราคาข้าวแต่ราคามันไม่
สวยๆ
อันนี้เด้ไม่มีตังค์เนาะ
อ๋อราคาสูง
ราคาสูง
อย่างนี้สวยไหม
ไม่สวยแล้วก็เลี้ยงไปงั้นละ
อ๋อ
ครับ
ครับผม แต่ว่าหลังๆมาคุณตาเริ่มผสม
ไอ้เขา เออลมสมมันนี่มันใช้ชั่วเออ
ผสมบรามันผสมอะไรแล้วเนาะ
เออนั่นแต่ว่ารามันแล้วนี่มันขึ้นหนึ่งพอได้มั้ง
ครับผม เคยขายวัวได้ราคาสูงสุดเท่าไหร่คุณตา
นี่แค่สองหมื่นกว่าเอง
สองหมื่นกว่า
ครับ
ครับผม
ราคานี้แหละวัว
ไม่แพงไปกว่านี้แล้ว
ไม่แพงกว่านี้
ครับผม
พวกพ่อค้าก็ไม่รู้เนาะราคา
อืม
<laughs> ผ่านหลักสองกว่านั้นมันต้องใหญ่เนาะ
ครับผม ลูกวัวตัวนี้ผสมหลอดมาแต่ก็ยังติดวัวไทยบ้านเนาะ
ครับ ติดวัวไทยบ้านครับ
อืม
อันนี้หลอดแท้อะไรติดโอ้นี่
ไอตัวนั้นก็หลอดเหมือนกัน
ไม่ไม่ใช่หลอดไม่ใช่หลอด อันนี้แม่พ่อพันธุ์เนี่ย
อันนี้ผสมพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
อ๋อ
อ่านี่
เปรียบเทียบเลยเนาะ
เปรียบเทียบเลย
อันไหนสวยกว่ากัน
<laughs> ไอ้ดีละ
ไอพ่อพันธุ์ใช่ไหม
พ่อพันธุ์น่ะ
อ๋อ ตัวนี้นะครับผู้ชมครับ ผสมพ่อพันธุ์เป็นตัว
ครับสุดเป็นตัว
แสดงว่า ผสมหลอดกับผสมตัวไม่ต่างกันนะ
ไม่ต่างกันเนาะ
คุณตาว่ายังไง
เออไม่ต่างกันอ่ะ
อื
พอใช้ได้เนาะ
ม ใช้ได้เนาะ
ครับใช้ได้เลย
ผสมตัวน่าจะสวยกว่าด้วยซ้ำไป
สวยกว่า
เนี่ยผู้ชมครับ ตัวนี้คือวัวผสมตัวมาเนาะตาเนาะ
ครับ
คุณตาว่าใหญ่ไหมล่ะ
ก็ใหญ่อะ
ใหญ่กว่าผสมหลอดไหม
เออ ใหญ่กว่าสมหลอด
อืม เนี่ยผู้ชมครับ
พ่อมันใหญ่อะ
พ่อมันใหญ่
ครับ
อืม ถ้าเลือกได้จากนี้ไปจะผสมตัวหรือผสมหลอดครับคุณตา
สมตัวละดี
ผสมตัวดีกว่าเนาะ ครับผม เดี๋ยวเราไปชมตัวผสมหลอดเนาะตาเนาะ
นะ
ไปดูชัดๆเลยนะครับ เนี่ยผู้ชมครับ
<laughs>
ตัวนี้ผสมหลอดมาเนาะ แม่ตัวไหนครับคุณตา
นี่ตัวนี้
อ๋อ แม่ก็ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่
เนี่ยผู้ชมครับ ตัวนี้เกิดจากการผสมหลอดเนาะ แต่ว่าก็ยังติดวัวไทยบ้านอยู่นะตาเนาะ
ครับยังติดไทยบ้านละ
อ่าอันนี้คือแม่ของเขานะ แม่ก็ไม่ขี้เหร่นะตานะ
ไม่ใช่ละ
เนี่ยแม่ตัวนี้นะผู้ชมครับนี่ แม่ใหญ่นะ
ใหญ่ พอไปเรื่อยๆละ
เนี่ย เนี่ยผู้ชมครับ อันนี้คือแม่ของไอตัวที่ผสมหลอดแล้วตัวเล็กๆนะเนี่ยตัวนี้นะ
ครับ
แล้วไอแม่วัวของไอตัวผสมตัวอยู่ไหน
แม่วัวของผสมตัวที่อันเนี้ย
ตัวสีแดงอ่ะเอาตัวนี้ใช่ไหม
นี่ พื้นบ้านพื้นบ้านครับ
อ๋อกลับกันนะตาเนาะ
วัวพื้นบ้าน ครับ
เนี่ยผู้ชมครับไอ้แม่วัวตัวนี้คือแม่วัวที่ผสมตัว
ครับพื้นบ้านครับ
แล้วให้ลูกตัวใหญ่เนาะอ๋อวัวไทยบ้านเลยแหละผมว่านะ
วัวไทยบ้านนะครับ
มันให้ลูกดีเนาะตาเนาะ
เออให้ลูกดี
แสดงว่าตัวนี้ให้ลูกดี
ให้ลูกดี
ให้ลูกสวยทุกตัวเลยอืมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าผสมตัวกับผสมหลอดไม่ต่างกันเท่าไหร่นะตาเนาะ
ครับครับ
ดีๆไม่ดีผสมตัวจะสวยกว่าด้วยซ้ำไปเนาะ
สวยกว่า บางคนก็หลอดก็สวย
ครับผมคุณตาได้ปลูกหญ้าไหมครับ
ไม่ได้ปลูกเลยครับ
เอ้าเลี้ยงวัวยังไงให้ปลูกหญ้าครับคุณตา
ไม่มี <laughs> ก็ไม่มีที่ปลูกอะหากินหาเกี่ยวตามธรรมชาติ
เกี่ยวตามธรรมชาติ
ครับ
ยังไงครับคุณตาเกี่ยวตามธรรมชาติเนี่ย
ตาม เกี่ยวตามถนนตามอะไรไปเรื่อยๆพอมีให้มันกินก่อนเนาะมันถึงนาหายากอะ
อ๋อ ครับผม
ครับ
ไปเกี่ยวที่ไหนบ้างครับตามธรรมชาติเนี่ย
โอ้ยไปเรื่อยๆครับไปที่ตามคลองน้ำคลองอะไรก็ไปหา
เอาไปไกลสุดคือที่ไหน
บัวเชษเลยครับ
อำเภอโบเชตคือคุณตาไปเกี่ยวหญ้าที่อำเภอโบเชต
ครับ
กี่กิโลครับ
เก้าสิบโลครับ
เก้าสิบโล
ครับ
คุณตาไปรถอะไรครับ
รถปิกอัพครับ
รถปิกอัพ
ครับ
ไปหาหญ้าไกลขนาดนั้นเลยอ๋อคืออำเภอโบเชตเนี่ยมันเป็นคล้ายๆภูเขาเนาะตาเนาะ
ยายา ครับ ครับคล้ายๆภูเขาตาม
หญ้ามันเยอะอ๋อก็ลงทุนเหมือนกันนะคุณตาเนาะ
ครับยามเยอะ มันเออลงทุนแล้วเป็นบางอันนี้ละ
บางช่วง
บางช่วง
ครับผมแต่ว่าไปนี้คุ้มเลย
ผมละได้กินวันสองวันนะ
อ๋อค่าน้ำมันเท่าไหร่ครับคุณตา
ค่าน้ำมันก็สามร้อย
สามร้อย
ครับ
อ่าโอเคครับผู้ชมครับเลี้ยงวัวไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงกันง่ายๆเนาะ
ครับ ครับผม
คือเราไม่มีพื้นที่ปลูกหญ้า
ครับไม่มีธรรมชาติ
ครับผมถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ปลูกหญ้าจะปลูกไหม
ปูครับ
ปลูกแน่นอน
แน่นอน
อืม
พอได้ให้มันกินแก่เวลาไม่มีเนาะ
ครับผม ครับตาครับ
ครับ
ราคาวัวปีนี้ถูกมาก
ถูกมากครับ
ตาได้ขายบ้างยัง
ยังไม่ได้ขายเลยครับ
ทำไมเหรอครับ
ก็ไม่มีตัวขาย <laughs> มีแต่ครับ
อ๋อมันถูกจนไม่มีตัวขายเลย
ครับจากจะขายแต่มันถูก
เขา อ๋อเขาเคยมาขอซื้อบ้างไหมครับ
ยังครับ
ยัง
ครับ
ไม่มีคนถามซื้อเลยบ่
ไม่ครับยังไม่มีเลย
อืมปกติพ่อค้ามาแล้วเนาะ
มันถูก ครับ
ปีนี้เกิดเหตุการณ์ก็คือไม่มีใคร
ครับ
เดินหาซื้อวัวเลยเหรอ
นะครับเลยมีแต่ขาดทุนขาดทุน
อ๋อ
<laughs> พวกพ่อค้านะ
ครับผม
ครับ
คือพ่อค้าซื้อไปก็เจ็บตัว
เกียบเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อ
ครับ
หมู่บ้านนี้เลยไม่ค่อยมีคนมาขอซื้อวัวเลย
ครับ
อืมโอ้โห
มันมีแต่ราคามันต่ำเนาะใครจะ
ขายเนาะ
ปล่อยเหรอ
อืม
ต้องอดทนไว้ก่อน
ต้องอดทนไว้ก่อนอดทนจริงๆนะ
<laughs> ครับ
วันที่สิบสี่นี้รู้กันวันที่สิบสี่นี้รู้กันนะ
เออวันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่นี้รู้กันนะครับว่าใครจะช่วยเกษตรกรได้บ้างเนาะ
ครับ ครับผม
เมื่อกี้เห็นน้องชายของคุณตามาจับวัวไปใช่ไหม
ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างครับคุณตา
เขาไปหาซื้อตามหมู่บ้านเขาซื้อหมื่นห้าพวกพ่อค้าเขาให้หมื่นสามมันขาดทุน
โอ้ โห
เออสู้ไม่ได้
คือเราซื้อแถวบ้านเราหมื่นห้าเราคิดว่ากำไรแล้ว
ครับครับ ครับ
แต่สุดท้ายเราไปขายให้พ่อค้าที่ตลาด
เออเขาให้
ได้เท่าไหร่ครับ
เขาให้หมื่นสาม
หมื่นสาม
ครับ
ขาดทุนไปสองพันแล้ว
ขาดทุนแล้ว
ยังไม่รวมค่าน้ำมันนะ
ยังไม่รวมค่าน้ำมัน
โอ้โหอันนี้เจ็บตัวจริงๆเลยคุณตา
เจ็บตัวแล้ว <laughs> เข้าตัว
เข้าเนื้อเลยเนาะ
ครับ
เราคิดว่าเราซื้อได้ราคาถูกเนาะหมื่นห้าเนี่ย
ครับเออ
แต่สุดท้ายเราไปขายที่ตลาดนี่เจอหมื่นสามนี่
เจ็บหมื่นสาม
เรียบร้อยเลย
<laughs> เรียบร้อยเลย
แล้วขายไหมครับหรือว่าไง
ก็
ขอให้มีราคาก่อนเนาะ
ครับ
คือตอนนี้ขายไม่ได้จริงๆนะผู้ชมครับขนาดว่าพ่อค้านี่สายตานี่ได้กำไรแล้วเนาะ
ไปไม่ได้ เออเออ
ยังเจอสายตาขาดทุนเนาะ
ยังเจอ ขาดทุนนะ
ซื้อมาหมื่นห้าไปตลาดให้หมื่นสาม
ครับ
ขาดทุนไปสองพัน
ขาดทุนไปสองพัน
ยังไม่รวมค่าน้ำมันเนาะ
ค่าน้ำมัน
ค่าเวลา
ครับ
ค่าข้าว
ครับผม
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ คือถ้าเลี้ยงวัวให้อ้วนนี่มันลงทุนสูงนะตาเนาะ
ครับผม
ของคุณตาเน้นยังไงบ้างครับเลี้ยงที่นี่
เลี้ยงธรรมชาติอย่างนั้นละ
ธรรมชาติยังไงบ้างคุณตาธรรมชาติ
ครับ อ่าธรรมชาติก็ให้มันกินปล่อยให้มันกินอาหารไปอย่างนั้นแหละกินเฟืองกินอะไรไปบ้าง
ครับผมตอนเช้านี่หลักๆให้วัวกินอะไรครับ
ครับ กินเฟืองครับ
กินกินฟาง
ก็กินฟาง
แล้วตอนบ่ายนะครับ
ตอนบ่ายก็ปล่อยให้มันกิน
ปล่อยอย่างนี้เลยอ๋อแล้วตอนเย็นล่ะครับ
ครับ ตอนเย็นก็กินเฟืองกินฟางนั่นแหละ
แค่นั้น
ครับผม
อ๋อผู้ชมครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆเลยไม่ได้มีอะไรมาสอดแทรกเลย
ครับธรรมชาติ ครับ ครับผม
เช้าก็กินฟางตอนในบ่ายก็ปล่อยให้กินหญ้าอย่างนี้เนาะตาเนาะ
ครับผม
พอตอนเย็นตกคอกก็ใส่ฟางแค่นี้
ครับ แค่นี้
โอ้ อย่างนี้คือธรรมชาติ
<laughs> ไอ้ธรรมชาติ
ไม่ลงทุนด้วย
ไม่ลงทุนด้วย
ไม่เจ็บตัวด้วยอ๋อถ้าเกิดว่าลงทุนผมว่าน่าจะเจ็บตัวเนาะ
ข้าว <laughs> เออ จิบตัวละยัง
ถ้าเกิดว่าเราลงทุนนี่คุณตาคิดว่าเราจะกดดันตัวเองไหม
ก็กดแล้วไม่มีตังค์เนาะถ้า
อืม
ซื้อหัวอาหารซื้ออะไรมาก็
ลงทุนอีกเนาะ
ลงทุน
ถ้าวัวมีราคาก็น่าซื้อเนาะ
ครับเออถ้าอูมีราคาก็น่าซื้ออย่างนั้น
ครับผม
อันนี้ก็มันราคาไม่มีอะเลี้ยง ปล่อยธรรมชาติไปก่อน
ธรรมชาติไปก่อนเลี้ยงประคองไว้ก่อนเนาะ
ครับครับ
ให้มันมีชีวิตอยู่ก่อน
ให้มีข้าวแต่ถ้าไม่มีราคาก็บำรุงให้มันอ้วนเนาะ
<laughs> อ่า ครับผม
ก็ได้ราคาบ้าง
ครับผมแต่ถ้าอย่างนี้ก็ธรรมชาติไปก่อน
ครับธรรมชาติไปก่อน
เลี้ยงให้พอเราเลี้ยงได้เนาะตาเนาะ
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
อ๋อต้องรักใจเอาใจใส่วัวถึงจะ พอไปได้เนาะ
ครับผม
ครับ ต้องรักวัวต้องคอยดูแลอย่างนั้นแหละ
อื
อ่า
มโอเคครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ